ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับมาพบกับช่องน้องกาย channel วันนี้เราก็มา
โง่
อยู่ในเกม roblox เช่นเคยนะครับกับแบบ
โง่ มึงอยู่เงินอยู่ในเก็บจริงอะ
นี้เลย นะครับ
โง่
นะก็มีผู้เล่นประมาณ49คนนะครับ
ไปล้างละกูแล้วนะ
งั้นเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับไม่การเสียเวลานะ ก็จะเรา จะปีนไปให้ถึงเขาสูงสุดตรงนู้นเลยนะครับเห็นไหม นู่นตรงนู้น เพราะว่าเขามีล้อแต่เราไม่มีนะครับเราก็เลยต้องวิ่ง มีออโต้ด้วยนะครับนี่ เราแค่ไม่ต้องกดเดินเลยนะเห็นไหมดีนะครับ
เออมึงทำอะไรเพื่อน เพื่อนถือ โอ้ย ไม่เอาไม่โดน
ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้มั่งเนี่ยมันไม่มีของฟรีเลยเหรอ
ใช่ไหมตาย ตายเลยกันทันเลย
ไม่ตัวทีเดียวไม่ได้
อ้าวโทษที เหมือนจังวะ แต่ห้องสายฟ้าก่อนเหรอ
แต่ดูมัดเลยดิดังวะ ปัง
เนี่ย เอ้ยว่ามันเตะตรงนั้นก็ได้นี่หว่า ว้าว นี่จริงจริง
เนี่ย
มึงไปเอา
สวยจังพี่
กล้าออกเออแล้วถ้าเอากล้าออกบอกมาไปด้วยมั้ง ไม่มา มึงอยู่ไหน
นี่ไงปลาไปปลาไป
ไม่ได้ป้า
<laughs> ปลาใส่เพื่อน
พวกเอามาข้างนอกเลย หัวมัน
ไม่น่าถึงมั้งผมว่า
เดี๋ยวมาหมดเอา
ไม่ถึง
อีกาเอาก่อน
ก็เราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ
ออกมา ฮะ
นี่ ก็ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้นะพี่เราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเข้ามาเล่นกันได้ เสียงอาจจะดังหน่อย
โดนลูกแม่จ้า
เสียงดังหน่อยนะ
เออออกเลยอีกา
เสียงมันโคตรดังเลยนะ
กูใส่เว้นไปล็อกดีกว่าเนาะ
ดูดิเราปีนไม่ใช่แค่ตรงนี้เองนะครับ ยังไม่ถึงตรงนู้นเลยอ่ะ อาจจะนานนะผมว่า
ฮะ
อ๋อนั่ง
มาแล้วโม รอกูก่อนมาแล้ว
กูยังแปลงร่างไม่เสร็จทีอ่ะ
เพื่อนลงมาข้างล่างเหรอ
มีคนหนึ่งนะ
เฮ้ยเออข้างหลัง
ไหนเราไม่เห็นเพื่อนเลย
มาแล้วโมอยู่ไหนมึง เออเดี๋ยวได้ลิงมาเดี๋ยวได้ลิงมาโม่เดี๋ยวได้ลิงมา
เพื่อนอยู่ไหนอะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไป เพิ่มมาได้อยู่ข้างล่าง
อยากแซงเพื่อนนะ
เออจะมาซะ
แต่เราแซงไม่ได้นะครับ
นั่นนั่นนั่นติดเลยมาติดเลย
ฉันใส่ตัวนี้เหรอ
โม่เตรียมไปกระโดดแล้วปั๊บมาแล้ว เออมันกระทืบกู
มีแต่เสก Robux ทั้งนั้นเลยดิ
มันจะกระทืบกู
เนี่ย
ระวังโม่กูห้องไฟฟ้าไปแล้ว
ไอ้ว่า เราก็ดัน
มาอยู่ดี
แปลงร่างกัน
น้องว่าโมน้องว่าจะได้รับเลย
ให้มันมาตี
ข้างห้องไฟฟ้ามาฉุกเฉินเลย
ตอนนี้เราดูอันดับที่เท่าไหร่เรายังไม่รู้นะครับ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมารอบดีๆมา
เซิร์ฟนี่มันคนเล่นน้อยนะ มัน เล่นไม่ถึง100คนอ่ะประมาณ49คนเอง
ลองเลยเพื่อนเล่นทุกคน
คนเล่นน้อยอ่ะ และมีคนที่มีวินมากที่สุดก็น่าจะเป็นคนนี้นะ
ครับ
อาจจะเล่นมาหลายวันแล้ว ผมว่า
เอาเอ็กไปทันดิ
โมฆ่าแล้วโมฆ่าแล้ว
เอ็กแล้วเอ็กแล้วเอ็ก
ภารกิจเราก็คือ ขึ้นไปเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ลงมาต่อ
โอเค
แล้วก็ปิดคลิปเลย ประมาณนั้น
ฮัลโหล
ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ยาวหรือเปล่านะครับ
ฮะ
ผมว่าอาจจะไม่ยาวนะ
มาแบบมาก็มาก็มามึงได้ คนละตัวคนละตัวเลย
ผมว่าอาจจะไม่ยาวนะครับ แล้วก็ไม่มีความไวอะไรเลยนะครับ
เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนท่านเลยก่อน
ก็วิ่งช้ามาก
ท่านบัวเฮมเมอร์ท่านขอยิงครับ
เอาให้คือ ฝึกการ
เอาเลยเอาเลย
มาได้ครึ่งนึงแล้วนะตอนนี้
ไปไปไปท่องเก่งท่องเก่ง ฮะ
ครึ่งนึงแล้วนะ
หมดท่องเก่งหมด
เพื่อนเขาลงมากันหมดแล้วเนี่ย แต่ผมไม่เห็นเพื่อนเลยนะ
ติด
เพื่อนไปไหนหมดวะ
ตามกูมา
อยู่ข้างล่างกันเหรอ
ไม่เห็นกูบ้างไหม มันเล็กจังวะ ไม่ไกลเดี๋ยวพบเฟรมก่อนพี่เดียว
เพื่อนกำลังมานะ
ไม่รู้ว่าต้อง
งูหรือเปล่า
ปิดล้างก่อนไหม
โมกูไปด้วย
ผมมองไม่เห็นเพื่อนเลยนะ
งูใหญ่มาแล้ว เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวกูมา
เราต้องปิดล้างก่อนไหมจะไปมาเลย
เอาโมอยู่ข้างนอกเลยเหรอ
น่าจะอยู่ข้างบนนะผมว่า อ้าวโถล่างอ่ะ แต่เราก็ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียว เราวิ่งมาสูงอยู่นะดูดิ มองไม่เห็นข้างล่างแล้วอะ แต่ว่าทำไมยิ่งเดินมันยิ่ง
ฮะ
ต้องกระโดดนะครับเพราะว่ามันโดดไอ ออโต้มันไม่โดดให้เรานะเราก็ต้องโดดเอง เป็นข้อเสียมากเลย เราก็ใกล้จะถึงของขวัญแล้ว ขึ้นมาสูงอยู่นะ
เหยียบแม่เหยียบมาตายเห็นไหมวิ่งไม่วิ่งไม่กู
อ๋อเอาจรวดมาเห็นไหมน่ะจรวด
อะ มีคนแปลงร่างเหรอ
ขี้โกงนะ
นี่กูแปลงร่างไม่ใช่เหรอ
ว่าขี้โกงอ่ะ
เบ่งย้ำกำมง มามึงตายมึงด้วยวะ เมื่อกี้กูเหยียบหมาตายเมื่อกี้กูเหยียบหมาตายเลย
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว
เขาแปลงร่างนี่ อามียาเมาเนี่ย
เรียบร้อยถึงแล้วโอ้ย ใช้เวลาไปเท่าไหร่เนี่ย โอ้ย8 นาที โคตรนาน ใช้เวลานานมาก แล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะระเบิดเหรอ ปัก วางไปเลยนะครับ ก็มีของขวัญด้วย
ไม่หมด
สปีด50ไป เฮ้ยมันก็ไวอยู่นะ เฮ้ยมีไอรอนแมนด้วยอ่ะ
คนแปลงร่าง
เฮ้ยดีนะดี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 
เรื่องเป็นน้ำ
เราต้องรอนี่ก่อน มีหมี มีกล้วย แล้วก็มีลำโพง มีแมวนะครับ อย่าง
เด็กข้างเด็กข้างอะไร
นี่หนึ่ง แล้วมีสอง เราก็ต้องเอาอันหนึ่งก่อนใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้เล่น
โอเคครับได้รถมาอันนี้เราก็กลับ โอเค
เหมือนเดิมเมื่อกี้
แล้วทำยังไงต่อล่ะ
เอา ว้าย ไม่ค่ะไม่ ไปเลยไม่ เอากูยิงกันนั่นแล้ว จุดน้ำมาไหมซัด ซัด
จนแม่งเลย
ไปดูกูหยิบตัวน้ำไม่ตายเลยไป
จนไม่ได้ด้วย ต้องลงล่างเหรอ
โม่ไปดูกูหยิบตัวน้ำตายเลย
อ๋อไม่ใช่ บอกว่าต้องลงล่างต่อนะโอเคลงล่างก็ลงอ่ะ อุ้ย โอ้ยโอ้ยบังคับยากบังคับยากอยู่บังคับยากอยู่ โอ้ย บังคับยาก บังคับยาก
ไอ้ลิงจะโม่
โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มองเรา โม่นี่ก็กูชอบลิงมาเราไม่เก่งจริงเลย
ลวงเลยลวงเลย ลวงเลย ไอ้เหี้ยบังคับยากชิบหาย แต่ต้อง ไปช้าๆนะครับไปช้าๆโอเค ไปช้าๆแล้วก็ไปช้าๆโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โม่ไปเลยนะโม่
ไปช้าๆแล้วก็ไปช้าๆไปช้าๆ ไปช้าๆเอ้ยเอ้ยเอ้ย แล้วกูมาทางไหนเนี่ย ถูกทางแล้วนี่ ใช่ไหมมันถูกทางแล้วนี่ ขับยากบังคับยากมันขับยาก
กระโดด
โอเค อ๋อนี่แน่เรามาได้แล้ว โอเค ประมาณนี้มั้ง ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมมันก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวกูแดกแล้วลอย อันนั้น